แล้วก็ ส่วนคนที่ถามมานะครับว่ารถรุ่นเนี้ย ถ้าเกิดมีปัญหามาเนี่ยเขารับประกันไหมเนาะ สวัสดีครับมาพบกับบาสโบ๊ท Channel นะครับ วันนี้จะมา ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ของเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นนี้นะครับ เนื่องจากมีคนถามกันมามากเลยครับว่าพี่ครับรุ่นเนี้ยถ่ายน้ำมันเครื่องเท่าไหร่นะครับ เวลาถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายกี่ลิตรนะครับ ก็ผมได้ไปดูข้อมูลมาครับศึกษาข้อมูลมาเนาะ ก็อยู่ในคู่มือคู่มือรับประกันนี่นะครับ นะครับก็มาเช็คดูนะครับว่าตกลงแล้วรถรุ่นนี้ถ่ายน้ำมันเครื่อง กี่ลิตรกันแน่เนาะ บางคนก็บอก ศูนย์จุดแปด บ้างบางคนก็บอกหนึ่งลิตรบ้างบางคนก็บอก ศูนย์จุดเจ็ด บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะดูในนี้เลยครับ คู่มือเนาะตัวนี้ ของเฉพาะรุ่นเลยครับ โอเคนะครับ ก็เริ่มต้นเนาะก็เปิดมาหน้าห้าสิบหกเลยครับ ของทุกคนมีอยู่แล้วเนาะเล่มนี้ครับ ก็ เปิดมาหน้าห้าสิบหกนะครับ นะครับ น้ำมันเครื่องที่กำหนดนะครับเมื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่ ไม่ไม่โฟกัสนะครับเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด เนาะ นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับรุ่นนี้ เพราะบางคนเขายังยังสงสัยอยู่นะครับผมก็เลยลองมาศึกษาดูนะครับว่า ตกลงรุ่นนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องเท่าไหร่กันแน่เนาะ ตกลงน้ำมันเครื่องนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด อ๋อรุ่นนี้ นี่นะครับ เป็นของรุ่นเฉพาะรุ่นเลยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด โอเคนะครับแล้วก็ ส่วนคนที่ถามมานะครับว่ารถรุ่นเนี้ย ถ้าเกิดมีปัญหามาเนี่ยเขารับประกันไหมเนาะ ก็คือถ้าเราเช็คระยะตามกำหนดของเขานะครับ เราเช็คระยะตามกำหนดของ Honda เขานะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์เขารับประกัน สามปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ รับประกันเครื่องยนต์นะครับสามปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ แต่หัวฉีดก็รับประกันห้าปี ห้าปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรแล้วแต่ตัวไหนถึงก่อนนะครับภายในห้าปีนี้ถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับหัวฉีดเราสามารถเคลมได้นะครับ ยางกับแบตเตอรี่ตัวนี้รับประกันหกเดือนหรือ ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้ามันก็คือต้องเป็นของเดิมนะครับไม่ได้ไปปรับแต่งเปลี่ยนอะไรก็จะรับประกันเขาก็จะรับประกันให้ นี่นะครับ เครื่องยนต์รับประกันสามปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตร แล้วก็ หัวฉีดนะครับ ชุดหัวฉีดรับประกันห้าปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรเนี่ยครับรับประกันเนาะ แบตเตอรี่กับยางถ้าเกิดมีปัญหาสามารถเคลมได้นะครับ เราสามารถไปเคลมที่ศูนย์ Honda ได้นะครับเข้าไปแล้วก็ไปแจ้งเขาบอกว่าเนี่ยรถมันมีปัญหานะครับ แล้วก็ให้เขารับประกันให้เนาะมันอยู่ในรับประกันแล้วก็ต้อง ใช้สิทธิ์ของเรานะครับ นะครับ โอเค แต่เราจะให้มันอยู่ในรับประกัน เราต้อง ถ่ายน้ำมันเครื่องตามกำหนดนะครับ เพราะในนี้มันจะมีบอกอยู่ครับว่า หนึ่งพัน กิโลแรก ให้เขาเช็คถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ตามกำหนดของเขาเนาะ เนี่ยมันจะมี มันจะมีบอกอยู่นะครับ อันนี้เป็นเป็น เป็นสมุดเช็คระยะนะครับ ครบ หนึ่งพัน กิโลแรกนะครับ ให้ไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องตามกำหนด ถ้าเราขาดช่วงในช่วงหนึ่งไปสิทธิ์รับประกันตัวนี้มันก็จะหลุดไปด้วย เพราะฉะนั้นต้องรักษาสิทธิ์ของเรานะครับ ก็คือต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องตามกำหนดเนาะ นี่นะครับ มันจะมี หนึ่งพัน หลังจากนั้นก็เป็น หกพัน ต่อไปก็เป็น หมื่นสอง หมื่นแปด นะครับ ครั้งละ หกพัน หกพัน เนาะ แต่ส่วนมากของผมถ่ายถ่ายก่อนนะครับ ไม่ไม่ถึง หกพัน หรอก หนึ่งพัน ก็รอบแรกก็ไปถ่ายก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นสมุดรับประกันของ Honda เขา ถ้าเราอยากจะให้เขารับประกันนะครับ เราก็ต้องทำตามกำหนด นะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์รับประกันสามปี หัวฉีดรับประกันห้าปีนะครับ ตัวถังรับประกันสามปีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหา สามารถเข้าศูนย์ไหนก็ได้ที่เป็น Honda นะครับ ทั่วทั่วประเทศ ไม่ว่าเราจะซื้อร้านไหนเราสามารถเข้าร้านที่เป็น Honda ได้หมดนะครับ อ๋อ โอเค ถ้ามีใครสงสัยนะครับ เม้นมาใต้คลิปวิดีโอได้ เดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาให้นะครับ เกี่ยวกับรถรุ่นนี้เนาะ เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ เม้นใต้คลิปวิดีโอมานะครับว่า อยากรู้ข้อมูลอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปศึกษามา แล้วก็จะเอามาตอบเนาะ ตามนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ โอเคกันสวัสดีครับ